สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel มัตสึดะส่งข้อความถึงขุนศึกเล็กหลังเสียแชมป์เวทีราชดำเนิน ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ ถือเป็นไฟต์มวยสุดดุเดือดสำหรับการโคจรมาเจอกันของริวกิ มัตสึดะกับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนในศึกเดิมพันเข็มขัดแชมป์เวทีราชดำเนินรุ่นแบนตัมเวทเมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่เรารู้กันนะครับนักมวยชาวไทยเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ทวงแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์มาครองได้เป็นสมัยที่สองหลังจากก่อนหน้านี้เสียแชมป์ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งภายหลังไฟกำปั้นแดนประดิบวัยเพียง สิบแปด ปีที่เสียแชมป์ได้ออกมาเปิดใจพร้อมฝากข้อความถึงแฟนๆว่า ผมขอโทษสำหรับทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวผมผมไม่สามารถป้องกันเข็มขัดเอาไว้ได้แต่ผมสัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้งด้วยสองมือสองเท้าของผมขอบคุณทีมงานริวกิทุกคนที่ร่วมเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อคอยสนับสนุนผมและขอบคุณแฟนๆที่เชียร์ผมผ่านหน้าจอทีวี รวมทั้งยังขอบคุณคู่ชกของเจ้าตัวถือเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจอีกด้วย นอกจากนี้ผมต้องขอขอบคุณขุนศึกเล็กที่ตอบรับการรีแมตช์ของผมอย่างทันทีสำหรับริวกิ มัตสึดะถือเป็นมวยดาวรุ่งอนาคตไกลวัยเพียง สิบแปด ปีจากเมืองเกียวโตที่มีสถิติการชกชนะ สิบสอง แพ้ หนึ่ง และเสมอ หนึ่ง ครั้งของแชมป์เวทีราชดำเนินรุ่นแบนตัมเวท หนึ่ง สมัยก่อนที่จะเสียแชมป์ในไฟต์ล่าสุดถือเป็นไฟต์ที่แฟนมวยเฝ้ารอคอยสำหรับการเจอกันของริวกิ มัตสึดะนักมวยชาวญี่ปุ่นแชมป์เวทีราชดำเนินรุ่นแบนตัมเวทกับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ซึ่งบูมเด็กเซียนก็ไม่ทำให้ชาวไทยต้องผิดหวัง